หลังมีการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลทีมชาติซีเกมปิงปองเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไทยเราอยู่ร่วมสายกับเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ลาว ประจวบเหมาะกับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ทางทีมชาติไทย เปิดตัวเสื้อนะครับของ Grand Sport ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของชุดกีฬาในการแข่งขันครั้งนี้ครับ แล้วก็เปิดมาทุกชนิดกีฬา หนึ่งในนั้นก็คือเสื้อของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วนี่ครับเป็นตัวนี้เลยซึ่งเสื้อตัวนี้นะครับออกแบบมาภายใต้คอนเซปต์ของ Beyond the Spirit ซึ่งเป็นลวดลายของคลื่นนะครับคลื่นเป็นการรวมตัวกันของคลื่นเปรียบเหมือนว่านักกีฬารวมตัวกันเพื่อความฝันเพื่อความเก่งกาจเพื่อความมุ่งมั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้ในการทอผ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่าฟูเจกะมันจะมีความเป็นนูนออกมา ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ให้นึกถึงเสื้อของบุรีรัมย์เมื่อปีก่อนจะมีความคล้ายกันลูบไปจะมันไม่เรียบครับ มันจะมีความนูนมีมิติ แล้วก็มันดูสวยงามกว่านะครับ ในขณะที่โลโก้ทีมชาตินะครับ นี่โลโก้เป็นธงชาติไทยตรงนี้ เป็น ลายเป็น 3 มิติก็เหมือนกับของปีที่แล้วนะครับ ก็ดูสวยงามดี แล้วก็เพิ่มรายละเอียดตรงเล็กน้อยตรงปลายแขนเสื้อนะครับ แล้วก็ตรงคอเสื้อเป็นสีสันสวยงามเลย ด้านหลังนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเวลาแข่งจริงนะครับ จะมีการสกรีนเสื้อนะครับ เป็นสีแดงเขาเรียกแดงอินฟราเรดส่วนเสื้อสีขาวจะสกรีนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสื้อสีแดงจะสกรีนเป็นสีขาวอ่ะฟังดูงงๆ เดี๋ยวตอนเห็นตัวจริงเดี๋ยวจะนึกภาพออก ซึ่งเสื้อนะครับมันมีทั้งหมด 2 ราคานะครับ ไซส์ระหว่าง XS ถึง XL เนี่ยราคา 990 บาท ส่วนราคา 2XL ถึง 3XL นะครับ ราคา 1,030 บาท ตีกลมๆว่าก็ห่างกันประมาณ 40 บาทนะครับ ก็ใครตัวใหญ่หน่อยก็ซื้อไซส์ใหญ่หน่อย ซึ่งผมสูงประมาณ 180 นะครับ เสื้อตัวนี้ก็ 3XL นะครับ ก็จะน่าจะพอดีตัว ตัวนี้ก็เป็น 3XL ของรุ่นปีก่อนที่ใส่นะฮะ ก็ พอดีตัวนะครับ เอาไว้ว่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของ Grand Sport หรือว่าช็อปของทาง Grand Sport ได้นะครับ ส่วนถ้า Grand Sport สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ